คุณผู้ชมคะและในช่วงเวลานี้รัสเซียก็ได้เพิ่งจะจัดพิธีสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่นะคะระบุว่าเป็นการฉลองชัยชนะสงครามโลกครั้งที่สองที่ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ที่จริงงานนี้เลื่อนมาจากการจัดงานในวันที่ เก้า พฤษภาคม เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ด้านหนึ่งก็ได้เห็นว่าไม่เป็นเพียงการอวดอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ว่าการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียสามารถรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ และการร่วมพาเหรดของกองกำลังประเทศต่างๆก็อาจจะเท่ากับการส่งสารว่าใครเป็นธมิตรต่อรัสเซียอย่างแท้จริง และเพื่อที่จะให้เข้าใจความหมายของการจัดพาเหรดพิธีสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่ของรัสเซียช่วงนี้ดิฉันเชิญคุณชลันทรโยธาสมุทรเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะคงจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า วี อี Day Victory Day ของรัสเซียเนี่ยคืออะไรคะ
เป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง วันที่ ชนะสงครามโลกครั้งที่สองนะคะซึ่งจะต่างกับวันที่ทางยุโรปประกาศยุโรปจะเป็นวันที่แปดส่วนรัสเซียเนี่ยจะเป็นวันที่เก้า ก็เป็นลักษณะว่าต้องมีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกด้านที่สำคัญค่ะคุณณัฐาคุณผู้ชมการเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบสี่ก็ไม่ใช่เป็นการเลือกเลือกวันโดยไม่มีความหมายนะคะยี่สิบสี่มิถุนายนปีเจ็ดสิบห้าปีที่แล้วก็เป็นวันแรกตามที่มีการจัดขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองชัยชนะ เป็นครั้งแรกที่จัตุรัสแดงกลางกรุงมอสโกนะคะเป็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพแดงหรือ Red Army ของสหภาพโซเวียตแล้วก็เป็นการรำลึกถึงเหล่าทหารผ่านศึกค่ะ ขณะที่ถ้าหลายๆคนสังเกตนะคะวันนี้สีสันที่ใช้ในงานพิธีวันนี้ก็คือเป็นสีส้มกับเทารวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ติดสัญลักษณ์ส้มเทาดิฉันได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ส้มเทาเนี่ยเป็นตัวแทนของควันแล้วก็ไฟในช่วงสงครามระบุถึงความกล้าหาญแล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความสำคัญของพิธีวันนี้เป็นหนึ่งในพิธีสำคัญที่สุดในรอบปีของรัสเซียเลยหลายคนก็จับตานะคะ มีลักษณะเชื่อมความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชาติแล้วก็ส่งสารไปยังประชาคมโลกถึงบทบาทของรัสเซียค่ะ
ซึ่งสารของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยแต่ละปีคนจะคอยจับตามองอย่างมากนะคะปีนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกันส่งสารอะไรออกมาเป็นหลักคะ
ค่ะ แน่นอนว่าเนื้อหาส่วนใหญ่นะคะเป็นการยกย่องชัยชนะความสำเร็จของรัสเซียแต่ว่าหนึ่งประเด็นที่สื่อต่างประเทศจับตาก็คือ ย้ำว่าเสรีภาพของยุโรปจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่ใช่เพราะกองทัพแดงค่ะ
Невозможно даже представить, что стало бы с миром, не стань на его защиту Красная Армия. Ее солдатам не нужны были ни война, ни другие страны, ни слава, ни почести. Они стремились добить врага, одержать победу и вернуться домой. И заплатили за свободу Европы невосполнимую цену.
ในช่วงเวลานี้ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับโควิด สิบเก้า แต่ว่าได้เห็นรัสเซียจัดงานใหญ่แบบนี้ก็คงจะเป็นการส่งสารที่สำคัญต่อการเมืองความมั่นคงในระดับโลกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก่อนช่วงซ้อมเนี่ยเห็นภาพการใส่หน้ากากอนามัยแต่ในวันจริงก็ไม่ได้ใส่นะคะแต่ว่าทางผู้จัดงานก็ยืนยันว่ามีการติดตามหรือป้องกันอย่างใกล้ชิดขณะที่อีกด้านนะคะที่น่าสนใจในเรื่องของภาพที่ปรากฏในการจัดในครั้งนี้ก็คือการเข้าร่วมของกองทัพจากต่างประเทศจากประเทศต่างๆนะคะมีถึง สิบสาม ประเทศที่เข้าร่วมขบวนพาเหรดก็หนีไม่พ้นคือจีนอินเดียมองโกเลียเซอร์เบียแล้วก็ กลุ่มประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะคะ ขณะที่อีกด้านคุณณัฐาคุณผู้ชมผู้นำต่างประเทศที่เข้าร่วมก็เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตาว่า จะหมายถึงพันธมิตรของรัสเซียได้ยังไงหรือตีความอะไรบ้างนะคะในระดับผู้นำประเทศเลยเนี่ยก็มีประธานาธิบดีจากประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตขณะที่ระดับรัฐมนตรีกลาโหมก็มีเว่ยเฟิงเหอรัฐมนตรีกลาโหมจากจีนนะคะแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมอินเดียรวมถึงนายพลปราโบโวซูเบียนโตรัฐมนตรีกลาโหมอินโดนีเซียอีกด้านคุณณัฐาตัวแทนที่มาจากอียิปต์ฝรั่งเศสเยอรมนีสหรัฐก็เป็นระดับเอกอัครราชทูตค่ะ ท่าทีนี้ก็น่าจะส่งสารอะไรบางอย่างถึงว่าใครเป็นพันธมิตรหรือเป็นสิ่งที่เป็นประเทศที่รัสเซียจะต้องจับตาดิฉันได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียศึกษาดร กันทัศสาพงษ์หิรันรองผู้อำนวยการสถาบันอาณาบริเวณศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิเคราะห์ถึงท่าทีการเข้าร่วมของกองทัพต่างประเทศและตัวแทนต่างประเทศค่ะ
การที่มีภาพต่างๆในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางอาวุธยุทโธปกรณ์หรือทางทหารที่ผ่านออกไปทางสื่อเนี่ยมันย่อมส่งผลในแง่ที่ว่า บอกให้เห็นว่ารัสเซียกำลังต้องการแสดงให้เห็นว่าใครที่กำลังเป็นพันธมิตร แล้วก็ใครที่รัสเซียกำลังต้องจับตามองหรือใครที่ต้องจับตามองรัสเซียนะคะอย่างที่เราได้ทราบกันมาว่าตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นถึงทิศทางแล้วก็แง่มุมใหม่ของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการที่รัสเซียเนี่ยได้มี การที่จะมีร่วมมือ กับพันธมิตรนะคะก็คือร่วมมือกับจีนเนี่ยในการสร้างระเบียบโลกใหม่ซึ่งเป็นระเบียบโลกที่ไม่ใช่เป็นระบบขั้วเดียวเหมือนในช่วงที่หลังสหภาพโซเวียตล่มสลายนะคะแต่จะเป็นระบบหลายขั้วอำนาจหรือ multipolar system
เรื่องระเบียบโลกใหม่นี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับบทบาทของสหรัฐด้วยและทางประธานาธิบดีปูตินก็เตรียมที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะคุณชลันทรเพื่อที่จะให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าจับตาค่ะหลังจากงานนี้จบอีกวันหนึ่งเนี่ยจะมีการเปิด ลงประชามติทางออนไลน์รวมถึงหนึ่งกรกฎาคมที่กำลังจะถึงจะเป็นการเปิดลงประชามติออนไลน์เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญหนึ่งประเด็นสำคัญคือการ ยืดเวลาหรือปรับเวลาการดำรงตำแหน่งของผู้นำสูงสุดของรัสเซีย ดิฉันได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียศึกษาถึงประเด็นนี้ค่ะ
ในช่วงที่จะใกล้หมดวาระที่สองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นคำถามทางการเมืองว่าถ้าสิ้นสุดปูตินแล้วเนี่ยใครจะเป็นทายาททางการเมืองหรือว่ามีการวางตัวผู้ที่จะมาสืบทอดอำนาจของปูตินอีกหรือไม่ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะมีการแบ่งเป็นหลายฝ่ายทั้งฝ่ายที่ต้องการที่จะจะให้มีลักษณะการสืบทอดอำนาจทั้งฝ่ายที่ไม่ต้องการให้มีการสืบทอดอำนาจแล้วก็เป็นฝ่ายอื่นๆอีกมากมายทีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ได้มีการปรับแก้นะคะเพื่อเปรียบเปลี่ยนเนื้อหาในรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อให้เอื้อต่อการที่จะสามารถให้ปูตินเนี่ยกลับมาดำรงตำแหน่งได้อีกในวาระต่อๆไปซึ่งก็จะทำให้ จำนวนปีที่เคยผ่านมาทั้งหมดนะคะที่เกือบ ยี่สิบ ปีที่อยู่ในตำแหน่งมาเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่า จำนวนนั้นเนี่ยคือเหมือนกับกลายเป็นศูนย์ไป
กว่า ยี่สิบ ปีนะคะที่ดำรงตำแหน่งแล้วแถมยังเตรียมแก้ไขรัฐธรรมนูญประมาทกับยุทธศาสตร์วลาดิเมียร์ปูตินไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าไม่ใช่เรื่องยากนะคะกับการผลประชามติที่อาจจะเป็นไปตามที่หวังไว้ค่ะ
กับความเป็นผู้นำรัสเซีย ค่ะก็ต้องคอยดูนะคะว่าจะอยู่ต่อไปได้อีกกี่ปีนะคะขอบคุณคุณชลันทรมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ